สนุกดีนะเวลาออกไปชวน
ครับ
บวชกันเป็นหมู่เป็นคณะเนี่ย จริงๆในการชวนบวชนี่นะต้องใช้ ก่อนออกไปนี่ต้องอธิษฐานก่อนนะ อธิษฐาน ว่า เราไปทำหน้าที่สืบต่ออายุให้กับพระพุทธศาสนาเนี่ย ด้วยการไปชวนชายแมนมาบวช ขอให้เราพบคนดีพบผู้ชาย แล้วเดินไปบนถนน เห็นผู้ชายมาแบบนี้ ต้องดูให้ดี ว่าเป็นผู้ชาย แมนแมน นะ
ครับ
แล้วอธิษฐานว่าให้ชวนบวชได้ง่ายๆให้คำพูดของเรา มีพลัง คำพูดของเรา น่าฟัง ชวนใคร ให้มาบวชนี่ก็ขอให้สำเร็จนะช่วยกันอธิษฐานแบบนั้น ก่อนออกไป แล้วความตั้งใจที่เราอธิษฐานแบบนี้มันจะได้เป็นผังติดตัวเราไปด้วย ที่ว่า เป็นการต่ออายุให้พระพุทธศาสนาเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย วันนี้นี่ เรา ไปทอดกฐิน ห้าพัน วัดเนี่ย แต่เราวัดนี่นะ มีพระน้อยลง แต่ว่าสามารถรับกฐินได้ยังแสดงว่าพระพุทธศาสนายังคงดำรงอยู่ วัดนั้นยังแข็งแรงอยู่ แล้วเราก็ ไปร่วมกัน ทอดกฐิน โดยโครงการ ห้าพัน วัดกฐินทั่วไทยเนี่ย ซึ่ง ตรงนี้เป็นการให้กำลังใจ ทางคณะสงฆ์ด้วยเจ้าอาวาสด้วย และผู้ปกครองด้วยดังที่เคยพูดมาแล้ว คราวนี้มาดูว่าจำนวน พระภิกษุสามเณรเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ที่ว่าเป็นการต่ออายุให้พระพุทธศาสนานะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาพาดหัวแบบนี้นี่นะ ว่า สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติอึ้ง ภิกษุสามเณรลดฮวบ เหลืออยู่แค่ สองแสนห้าหมื่นสองพัน แปดร้อยห้าสิบเอ็ด รูป นี่เป็นสถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจากเดิมเคยสำรวจว่า มีถึง สามแสน รูป แต่ว่าเราก็เห็นนะว่าในหน้าข่าวต่างๆเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เสียดาย เสียดาย ผู้ที่เป็นชายแมนๆแล้ว ต้อง เจอเรื่องของ ยาเสพติด เรื่องของสุราเรื่องของการพนันแล้วก็ถูกจับเข้าคุก หรือไม่ก็เสียชีวิตจากการทะเลาะวิวาท น่าเสียดายจริงๆ ไม่รู้ว่าได้บวชหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดมาแล้วเป็นชายแมนได้ สมบัติ มาแบบนี้พร้อมที่บวชแล้วนะ แล้วพลาดท่าประมาทพลั้งเผลอไป ไปเสีย ชีวิตซะก่อนหรือถูก จับซะก่อนเนี่ย ก็น่าเสียดายแทนนะ แล้วเรามาดูสถิติของที่ เอ่อ ที่เขาจับมานี่นะ จำนวน สองแสน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ็ด นี่นะ สองแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด รูปเนี่ย เขาเอาเฉพาะผู้ที่บวชตั้งแต่หนึ่งพรรษาขึ้นไป ถ้าบวชแค่ห้าวันเจ็ดวัน บวชหน้าไฟแบบนี้เขาไม่นับนะ เอาว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย มีพระภิกษุ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ รูป สามเณรอีก ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด รูป รวมกันแล้วก็ สามแสน กว่า ก็ ถือว่าน้อยลงไปเรื่อยๆนี่คือปีห้า ห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยมีตั้งเกือบ สามแสน รูปรวมสามเณรก็ สามแสน กว่ารูป แต่พอ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหลืออยู่แค่ สองแสนห้าหมื่นสองพัน กว่ารูป นี่เอาสถิติพวกนี้มาให้ดู ในปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ด เกิดแล้วยัง สองพันห้าร้อยเจ็ด
อืมยังครับ
ประชากรไทยเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ล้านคน แต่ว่ามี พระภิกษุสามเณรน่ะ สองแสนสามหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รูป แต่ว่า สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน แปดพัน แค่นั้น จาก ยี่สิบแปด ล้านคนนะ พอมาปี สี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตอนต้มยำกุ้ง
ครับ
ระบาดใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประชากรไทยเราขึ้นมาถึง หกสิบเอ็ดจุดหก ล้านคน มีพระภิกษุสามเณร สามแสนหกหมื่นห้าพัน กว่ารูป สามแสนหกหมื่นห้าพัน เท่ากับจำนวนวันในหนึ่งปีนะ สามหกห้า สามแสนหกหมื่น ห้าพัน กว่ารูป พอมาดูปี สองพันห้าร้อย นั่นห้าร้อยสี่สิบสองหลังจากนั้นมายี่สิบปี ยี่สิบปีนี่ประชากรไทยเรานะเพิ่มจากสิบหก หกสิบเอ็ดล้านคนเนี่ยขึ้นมาเป็นหกสิบหกล้านคนยี่สิบปีนี่เพิ่มขึ้นมาแค่ สี่ล้านแค่ห้าล้านคนเอง ยี่สิบปีนะ พระภิกษุสามเณรนี่ ลดลง จาก สามแสนหกหมื่นห้าพัน เหลืออยู่ สองแสน ห้าหมื่น สองพัน สองแสนห้าหมื่นสองพัน ก็ หายไปประมาณแสนกว่าแสนกว่ารูป ประชากรเพิ่มขึ้นห้าล้านคนแต่ ประชากรพระ จำนวนพระหายไป หนึ่งแสนรูป น่าตกใจเนาะ นี่ไงจึงเป็นที่มาว่า เราทำไมต้องมา ตามคนชายแมนๆมาบวช นี่หกสถิติเมียถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะกำลังดู สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยประชากรไทยเนี่ยประมาณเกือบเจ็ดสิบ หกสิบ หกสิบเก้าล้าน ปรากฏว่า จำนวนวัด เออ เดี๋ยวนะจำนวนพระภิกษุ สองพันห้าร้อย อ่าเดี๋ยว พระภิกษุ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย พระภิกษุสามเณรหายเข้าไปอีก จาก สองแสนห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าเนี่ยเหลือ สองแสน สี่หมื่น กว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลดลงไปอีกหมื่นหนึ่ง ทั้งภิกษุสามเณรนะเฉพาะภิกษุอย่างเดียวเหลืออยู่ สองแสน กับอีก ห้าพัน เท่านั้นเอง น่าตกใจเนาะ ลดไปเยอะมากเลย แล้วก็ที่ทำหน้าที่ชวนบวชมากๆเลยเนี่ยก็มีอยู่หมู่คณะพวกเรานี่แหละ ที่ไปชวนกัน ทำกันเต็มที่เลยเพราะว่านี่คือการ ต่ออายุให้กับพระพุทธศาสนา นี่ไง ว่ามีความสำคัญอย่างไรเราจึงต้องไปชวนทำหน้าที่ชวนบวช แล้วจากจำนวนวัดนะ วัดนะเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อย ห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย วัดที่มีพระสงฆ์นะไม่นับวัดร้างนะวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสาม วัด พอมาปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ คือเมื่อปีที่แล้ว มีวัดเพิ่มขึ้นมา สี่หมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบหก วัด นั่นคืออะไร วัดเพิ่มขึ้น แต่จำนวนพระน้อยลง นี่คือตัวเลขที่น่าสังเกต เพราะฉะนั้นพวกเราเองลูกหลานหลวงปู่ไปช่วยกันเอาบุญใหญ่อันนี้นะ ไปตามชายแมนแมนมาบวช เท่ากับเป็นการต่ออายุให้พระพุทธศาสนา แล้วก็ต่ออายุให้พวกเราเองด้วย บุญนี้เป็นบุญใหญ่จริงๆเลย ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ไปทำหน้าที่ชวนบวชกันนะ
สาธุ
สำหรับวันนี้ก็ขอให้พวกเราได้ได้บุญกันมากๆ แล้ววันนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ พวกเราคงได้ฟังข่าวกันเนาะ ว่าคนไปแออัดกันเรือนแสนเลยนะ ถ้าเราดูในภาพข่าวนะ แล้วก็แต่งตัวเป็นผีปีศาจ เนื่องในวันฮาโลวีนใช่ไหม แล้วก็ไปชุมนุมกันแออัดกัน ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้น เกิดการตกใจแล้วก็เหยียบกัน พอเหยียบกันก็ตายก็ตกใจกันใหญ่ ตอนนี้เห็นได้ข่าวมาว่าตายไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน แล้วเป็นคนที่อายุน้อยๆทั้งนั้นเลย เป็นกำลังหลักของชาติ อายุวัยรุ่นจนถึงไม่เกิน ยี่สิบห้า ประมาณเนี้ย เป็นส่วนใหญ่เลย และที่น่าเนตรนาถคือเขาทำ พี ซี อาร์ คือการผายปอดช่วยช่วยเหลือคน ช่วยชีวิตเอาไว้เนี่ย นอนเรียงบนถนนฟุตบาทแบบนั้นน่ะ แล้วช่วยกันปั๊มหัวใจ เสียดายที่เขาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย แล้วยังไปแต่งไปแต่งหน้าแต่งตัวอีก เป็นน่าเกลียดน่าน่าเกลียดน่ากลัว แล้วเขาก็ตายในสภาพแบบนั้นน่ะ น่าคิดเนาะ งั้นพวกเราเองไปชวนกัน พวกเรายังมีวัยรุ่นที่รอให้เราไปชวนมาบวชอีก หลวงพ่อเคยบอกเอาไว้ว่ายังมีคนที่มีบุญมาเกิดพร้อมกับพวกเราในยุคนี้ กระจัดกระจายไปอยู่ที่ต่างๆ บางคนก็ไปเกิดในต่างแดน ต่างประเทศ ต่างภาษาเนี่ย ก็ยังรอกันอยู่ แต่เราในเมืองไทยของเรานี่ว่ากันก่อนพูดภาษาไทยรู้เรื่องละ รอพวกเราไป ยังมีคนมีบุญมาเกิดอยู่นะ แล้วรอให้เราไปชวน เพราะฉะนั้นไปทำหน้าที่นี้กันแล้วก็ค่ำคืนวันนี้ คืนวันอาทิตย์ เราจะไปเวียนพระทักษิณ ไปสวดมนต์ ไปนั่งสมาธิ ตามเสียงหลวงพ่อ แล้วก็แผ่เมตตาอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาเรามาแผ่เมตตาให้ผู้ที่ อายุสั้นทั้งหลายเหล่านั้นนะ ในค่ำคืนวันนี้ที่ณ พระมหาธรรมกายเจดีย์ ไปอธิษฐานให้เขาสงสารนะ แล้วก็เราจะได้บุญใหญ่กันนะอ่ะวันนี้ขออนุโมทนาท่านี้ก่อน
ครับ สาธุ
บูชาพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกคนทุกท่านเลยนะ
สาธุ
กลับไปบ้าน เอาบุญไปฝากคนที่บ้านเลยนะ
สาธ
แตุ่ก่อนกลับไปชวนคนบวชให้ได้สัก คนละคนก็ยังดีนะ
ครับ
ไปต่ออายุให้กับพระศาสนาต่ออายุให้กับพวกเราทุกคนเลยและให้กลับไปรวยๆกันทุกคนเลยจ้า
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ